แนะนำสำหรับตัวขึ้นทรงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว M3 Pro รุ่นนี้นะคะรอบเขาอยู่ที่ 8,800 รอบ ใช้งานได้ถึง 6 ชั่วโมง ตัวนี้เสียงเงียบแรงนะคะ จับได้ถนัดมือมากๆนะ เวลาเอาไว้เปิดทรงนะคะ หรือเอาไว้เชื่อมเฟสตัวนี้แนะนำเลยนะ และตัวนี้ช่างมีนาก็อัปเกรดเป็นตัว F1 เฟสให้เรียบร้อยนะคะล่องลึกล่องยาวแบบนี้ไว้เปิดทรง ตัดทรงนักเรียนทรงทหารนะคะ แนะนำเลย เอาไว้เปิดข้างรองทรงตัดได้หมดนะคะ ไม่ว่าผมบาง ผมเส้นใหญ่ ผมเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้ทำงานได้ดีมากนะรอบเขาอยู่ที่ 8,800 รอบ และตัวต่อมาคือตัวกันขอบนะคะ กันขอบรุ่นนี้เป็นตัว 70 ปีนะ ตัวนี้ใช้งานได้ดีมากนะคะ ทางร้านก็แต่งฟันลับคมให้พร้อมใช้งาน ตีปีกให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน เอาไว้กันขอบกันตรงนะคะ เข้ามุมเข้าโค้งเก็บได้ละเอียดเรียบร้อยมากๆนะ ใช้งานได้ถึง 4 ชั่วโมง ถ้าใครสนใจ 2 คู่นี้นะคะ ก็สามารถทักเพจช่างมีนาเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ